ดวงรายปักษ์ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีกรกฎถึง ราศีกันย์ ราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม การงาน เป็นงานที่คุณรักและศรัทธาคุณทำด้วยความรักแม้ว่า มันจะมีความเครียดอยู่บ้าง แต่คุณก็จัดแจงกับมันได้ไม่ได้เห็นแก่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่ทำด้วยใจล้วนๆ การเงิน เงินทองจะไหลมาเทมาจากการที่คุณจินตนาการ และมีความปรารถนาอย่างจริงใจแล้วมันจะมาเอง ความรัก คนโสดมีคนอยู่ในใจแล้วคุณเดินหน้าที่จะต่อสู้เพื่อกันและกันส่วนคนมีคู่แล้วคุณอยากจะถือครองแต่เพียงผู้เดียวไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งแสดงว่าคุณก็รักเดียวใจเดียวนั่นแหละ ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน การงาน คุณเป็นคนขยันมากๆมีแผนอยู่ในหัวระยะยาวช่วงนี้ ลุยงานไม่ได้สนใจความสุขรอบข้างสักเท่าไหร่กำลังบ้างาน การเงิน คุณขยันมีเงินเข้ามาและงอกงามตามที่คุณปรารถนาจนเพิ่มพูนรายได้ถือว่าโชคดี ความรัก คนโสดมองความรักแบบไม่เชื่อว่ารักมีจริงก็แสวงหาไปเรื่อยๆยังไม่จบอยู่ที่ใครส่วนคนมีคู่แล้ว ช่วงนี้ให้ระมัดระวังความใจร้อนมุทะลุ ดุดันอาจมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ขอให้ใจเย็นใจเย็นและมีสติ ราศีกันย์ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม การงาน ความยากของงานเหมือนคุณนั่งอยู่บนหลังเสือคุณลงยากไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่ให้ระมัดระวังควรจะปกป้องตัวเอง เพราะบรรยากาศรอบข้างมีแต่ความขัดแย้งขอให้มีวิจารณญาณในการตัดสินใจก่อนลงมือทำ การเงิน เข้ามาตามระบบทำให้พอเลี้ยงชีพตามเนื้องานไม่ได้มีอะไรมาฟูฟู หรือเกินความเป็นจริง ความรัก คนโสดพบคู่สร้างคู่สมที่ถูกใจ และพร้อมจะลงเอยส่วนคนมีคู่แล้วให้ระมัดระวังเรื่องความหวาดระแวง และไม่ลงตัวในการดูแล ซึ่งกันและกันบางคู่อาจมีการเลิกรา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจดังรวยเฮง